สวัสดีครับแฟนเพจอู่ซ่อมนิสสันนวราทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมอีก คันหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนโซ่ชุดโซ่หน้าเครื่องนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้จะเป็นขับสี่นะครับขับสี่จะ ค่อนข้างแพงกว่านะครับค่าแรงแพงกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันรื้อเยอะนะครับขับสี่นะครับ อันนี้คือชุดโซ่นะครับ โซ่หน้าเครื่องชุดใหญ่นะครับมีมูเล่มีชุดโซ่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นอะไรแท้ทั้งทุกชิ้นนะครับ อ่านี่ครับ เนี่ยครับขับสี่ ขับสี่จะมีเฟือง นี่ไหมเฟือง balance shaft นะครับ มีตัว balance shaft อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ขับเลี้ยวออกมาต้อง mark ไว้นะครับไม่ mark ระวัง mark ไม่ตรงนะครับรถสั่นนะครับ เครื่องสั่นทั้งคันนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีเฟืองมีเฟืองขับตัวนี้นะครับขับสี่มันจะยากกว่านะครับ มีเฟืองขับตัวนี้ไปขับขับตัว balance shaft นะครับ ขับสี่จะเปลี่ยน ยากกว่าตัวขับสองนะครับ อ่านี่ครับ ในส่วนของขับสี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นปั๊ม นี่ก็เปลี่ยนปั๊มด้วยนะครับปั๊มเครื่องใหม่ๆนะครับของแท้นะครับตานิสสันนะครับ เน้นอะไรแท้เท่านั้นนะครับจบสุดนะครับ นี่ครับปั๊มน้ำมันเครื่อง อ่านี่ครับนี่ก็เปลี่ยนยกชุดนี่ก็มาเปลี่ยนโซ่อีกคันหนึ่ง คันนี้ก็ติดตั้งเทอร์โบไปกับเราเหมือนกันนะครับ นี่ครับเทอร์โบปากสี่สี่นะครับ โบเดิมไม่ทนนะครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้จบกว่านะครับ นี่ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไส้กรองเลส ไส้กรองสแตนเลสสามารถถอดล้างได้นะครับ สกปรกแล้วก็ล้างเอานะครับ นี่ครับ อายุการใช้งานตลอดชีพนะครับไส้กรองตัวนี้นะครับ ถ้ามันตันก็ต้องล้างนะครับถ้าไม่ล้างมันก็ดูดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไส้กรองนะครับใครซื้อไปก็ดูแล บ่อยๆนะครับแกะมาดูแกะมาล้างบ่อยๆนะครับ นะครับคันนี้เป็นขับสี่นะครับ นี่ครับ วันนี้มีข้ามรุ่นมาคันหนึ่งครับ Fortuner นะครับ มาแปลงกระป๋องเวสเกตนะครับ คันนี้ก็คันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนคลัตช์นะครับทำระบบความเย็นระบบแอร์นะครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ อ่าส่วนคันนี้ก็ยกมาจากราชบุรีนะครับ นี่ก็ยกมาจากราชบุรีนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำระบบน้ำรั่วเหมือนกันนะครับ ชุดเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นระบบน้ำนะครับแล้วก็ท่อในท่อออยท่อออยนี่ตัวนี้ชอบแตกครับต้องระวังนะครับ ตัวนี้เลยครับตัวแตกหลังเครื่องมองไม่เห็นนะครับ ถ้ามันรั่วไปน้ำดันได้นะครับความร้อนขึ้น แล้วก็ท่อเส้นบน อ่าฝาชิ้นนี้ฝานี้ฝาที่เปลี่ยนซีลได้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเอามาดู นี่ครับจะมีคลิปตรงนี้นะครับอันนี้ปีเก่านะครับปีสองพันเจ็ดถึงสองพันเก้านะครับอันนี้อันนี้จะเปลี่ยนซีลได้นะครับ แล้วก็ตอกซีลออก แล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่เข้าไปนะครับนี่ครับ ส่วนฝาที่เปลี่ยนซีลไม่ได้ก็จะเป็นปีสองพันสิบขึ้นไปนะครับ รุ่นนั้นจะเปลี่ยนซีลไม่ได้ต้องเปลี่ยนยกฝานะครับ นี่ครับฝาที่เปลี่ยนออกเต็มเลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับอันนี้ฝาปีสองพันสิบขึ้นไป ที่เปลี่ยนออกนะครับ นี่ครับฝาเต็มเลยนี่ พวกนี้จะเปลี่ยนซีลไม่ได้ก็จะเป็นแบบ แบบนี้แบบนี้นะครับไม่มีครีบตรงนี้นะครับนี่คือสังเกตง่ายๆคือครีบตรงนี้นะครับถ้าไม่มีตรงนี้ก็เปลี่ยนซีลไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนยกฝานะครับ ไม่แพงครับฝาฝาตัวนี้ คราวนี้คือปั๊มน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนออกจากรถลูกค้านะครับ นี่ครับมีชุดโซ่เต็มเลยนะครับชุดโซ่อยู่ในนี้ นี่ครับชุดโซ่อยู่ในนี้ทั้งทั้งทั้งอันเลย ทั้งถังเลยเป็นชุดโซ่นะครับ นี่ครับคันนี้มาล้างเทอร์โบ ล้างหัวฉีด เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ อ่านี่ก็น้ำรั่วเหมือนกันครับดูรอยน้ำครับ อันนี้สายท่อเลี้ยงแท่ท่อเลี้ยงเทอร์โบนะครับท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบรั่วนะครับคันนี้ แล้วฝั่งนี้ก็รั่วท่อ อี จี อาร์ นะครับรั่วนะครับ ส่วนท่อน้ำควรเช็คบ่อยๆนะครับ ถ้ามันรั่วบางทีมันอยู่หลังเครื่องนะครับเรามองไม่เห็นนะครับ ต้องสังเกตเรื่องความร้อนไว้นะครับอย่าให้ ความร้อนขึ้นนะครับความร้อนขึ้นก็ต้องจอดเช็คตรวจตรวจตรวจเช็คนะครับว่ามันรั่วจากตรงไหนนะครับน้ำหายไหมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู Fortuner ตัวนี้มาแปลงกระป๋องเวทเกตนะครับ นี่ครับกระป๋องเวทเกตแยกนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ แปลงกระป๋องเวทเกตแยกนะครับเป็นโบแปรผัน ใช้มอเตอร์คุมนะครับอันนี้ก็แปลงเป็นเวทเกตใช้มอเตอร์คุมคุมเหมือน เอ็น บี สามร้อยนะครับ ก็แปลงเป็นกระป๋องเวทเกตแล้วใช้ลมคุมแทนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรับชมนะครับ สวัสดีครับ